ก่อนหน้านี้นะคะ หลายคนยังจำกันได้ค่ะที่บร๊ะเจ้าโจ๊กค่ะ
ค่ะ
หรือว่าคุณโจ๊กโซคูลนั่นนะคะเขาก็ได้ประกาศแยกวงนะคะ
ค่ะ
แยกตัวออกมาจากวงโซคูลค่ะโดยให้เหตุผลว่าก็อยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นแต่เรื่องยังไม่จบนะคุณ
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้ว
มีดราม่าตามมา
ใช่เพราะว่า ล่าสุดไงคุณโจ๊กเขาปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมานะคะก็ทำเอาหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะมันยังไงไหนบอกว่าอยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่ง่ขึ้นก็ไม่วายเจอกระแสเล่นงานเป็นกระแสดราม่าเล่นงานเข้าอย่างจังเลยไปติดตามกันดูค่ะ
อืม อ๋อ ใช อืม ต่อไปแล้วมั้ง
การดังแล้วแยกวงผมว่าไม่จริง เพราะว่าตัวผมมีโปรเจกต์ที่อยากจะยุบวงโซคูลตั้งแต่ผมยังไม่เคยเล่นภาพยนตร์ ตอนนั้นมีความทุกข์มากนะฮะแล้วตอนที่เราทุกข์เนี่ย ไม่มีใครเห็น แล้วเรื่องงานเพลงเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเลิกร้องเพลง แต่ว่า อยากจะทำอีก ในอนาคตให้มันเป็นศิลปะ ในที่นี้ก็คือว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเพื่อนโดยการออกจากแกรมมี่ นะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า ถ้าอยากรวยอยากดังอย่างนั้นจริงเนี่ยผมก็เป็นโจ๊กโซคูลต่อ ออกแล้วว่า
เคยออกมาเปิดปากชี้แจงสาเหตุที่ตัดสินใจลาออกจากวงโซคูลหลังโดนโจมตีอย่างหนักว่าดังแล้วแยกวง ซึ่งครั้งนั้นบร๊ะเจ้าโจ๊กหรือโจ๊กกรภพย้ำชัดว่าแม้จะลาออกจากวง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกร้องเพลง เพียงแค่อยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นเท่านั้น แต่ล่าสุดที่เจ้าตัวกลับมาจับงานเพลงอีกครั้ง โดยฟอร์มวงใหม่ขึ้นในนาม Mushroom Hunter และปล่อยเพลงเหนือกาลเวลา พร้อมมิวสิกวิดีโอออกมาให้แฟนเพลงได้หายคิดถึง ก็ไม่วายเจอดราม่าจากคนบางกลุ่มทวงถามถึงเหตุผลที่ให้เมื่อครั้งลาออกจากวงเก่าที่แจ้งเกิด งานนี้หนุ่มโจ๊กเลยต้องออกมาเคลียร์ผ่าน Instagram ส่วนตัว อธิบายถึงกระบวนการทำวงแบบอินดี้ที่สามารถทำได้ตามสะดวก ไม่ต้องผ่านระบบการทำงานแบบบริษัท ไม่ต้องเข้าประชุม และสามารถรับงานน้อยหรือมากได้ตามความพอใจ โดยไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นภาระของใครค่ะ ก็จะทิ้งท้ายแบบคนอารมณ์ดีตามสไตล์ ว่าขอบคุณสำหรับความห่วงใยที่มีต่อครอบครัว ตอนนี้ลูกสาวคนเล็กเป็นหวัดนิดหน่อยค่ะ
ขอขอบใครในความห่วงยุน
<laughs> ขอขอบคุณในความห่วงใย
ต้องแปลด้วยใช่ไหมเห็นอารมณ์ดีแบบนี้เชื่อว่าประเด็นดราม่านี้น่าจะจบไปนะคะออกมาชี้แจงเคลียร์คัดชัดเจนกันไปเรียบร้อยแล้วที่เจอกระแสดราม่าแปลว่าทุกคนยังคงให้ความสนใจอยู่นะ
เออ ใช่ ใช่ ใช่ไม่แน่นะ MV ที่ปล่อยออกมาใหม่เนี่ยอาจจะแบบว่าขึ้นอันดับ 1 นะคะ
เปรี้ยงปร้างเลยใช่ไหม
ถูกต้องคุณ